เทศบาลควนขนุนเราเจือจุนเกื้อหนุนกันสมัครสมานสารรักสามัคคี เทศบาลควนขนุนหนุนนำทำแต่ความดีณถิ่นนี้มากมีความหลากหลาย
เทศบาลตำบลควนขนุน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง จัดตั้งเป็นสุขาภิบาลควนขนุน เมื่อปีพ.ศ. 2499 ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลควนขนุน ตามประกาศราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2542 จำนวนประชากรตามทะเบียนราษฎร 2,040 คน และประชากรแฝงประมาณ 2,500 คน จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นล่าสุด 1,669 คน จำนวนครัวเรือนทั้งหมด 1,188 ครัวเรือน ประกอบด้วย 4 ชุมชนดังนี้ 1. ชุมชนหลังที่ว่าการอำเภอ 2. ชุมชนบ้านหัวควร 3. ชุมชนหน้าตลาด 4. ชุมชนหลังวัดสุวรรณวิชัย รายได้เฉลี่ยประชากร 105,100 บาท 50 สตางค์ต่อคนต่อปี รายได้เฉลี่ยครัวเรือนต่อปี 153,857 บาท 13 สตางค์ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขายร้อยละ 23.78
ด้วยบารมีพ่อท่านนะที่เราสักการะบูชา
เทศบาลตำบลควนขนุนตั้งอยู่หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 9 ตำบลควนขนุน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง มีพื้นที่ประมาณ 0.9 ตารางกิโลเมตร ลักษณะพื้นที่เป็นเนินไม่สูงมากนัก และลาดต่ำลงไปทั้ง 4 ด้าน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีวัดสุวรรณวิชัยเป็นศูนย์กลางยึดเหนี่ยวจิตใจ และมีกลุ่มผลิตภัณฑ์กะลามะพร้าวโอท็อประดับ 5 ดาว เทศบาลตำบลควนขนุน มีปัญหาสำคัญเร่งด่วน 3 ลำดับแรก 1. ปัญหาที่อยู่อาศัยของประชาชน ผู้มีรายได้น้อย มีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรง ไม่ปลอดภัย ไม่ถูกหลักสุขาภิบาล 2. ปัญหาสุนัขจรจัดในพื้นที่สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน 3. ปัญหาน้ำประปาไม่เพียงพอ ส่งผลให้ประชาชนขาดแคลนน้ำประปาในบางช่วงเวลา วิสัยทัศน์องค์กร บ้านเมืองสะอาด คุณภาพชีวิตดี เศรษฐกิจมั่นคง บริการโปร่งใส ใส่ใจประชาชน จำนวนบุคลากรประกอบด้วยข้าราชการจำนวน 30 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 2 คน พนักงานจ้างตามภารกิจจำนวน 1 คน พนักงานจ้างทั่วไปจำนวน 4 คน พนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 50 คน รวมทั้งสิ้น 87 คน รายรับรายจ่ายของเทศบาล ปีงบประมาณพ.ศ. 2565 รายรับ 46,714,204 บาท 33 สตางค์ รายจ่าย 31,678,445 บาท 11 สตางค์ คะแนนการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น LPA ประจำปี 2565 ร้อยละ 91.11 คะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ประจำปี 2565 ร้อยละ 83.43 ระดับ B คะแนนการประเมินการจัดบริการสาธารณะตามเกณฑ์ชี้วัดและค่าเป้าหมายขั้นต่ำมาตรฐานการจัดบริหารสาธารณะของอปท.ประจำปี 2565 10 คะแนน การประเมินการบริหารจัดการที่ดีด้านการมีส่วนร่วมเครือข่ายและการตรวจสอบได้ ร้อยละประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นพ.ศ. 2561 ถึง 2565 จำนวน 179 คน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 1,669 คนคิดเป็นร้อยละ 10.72 จำนวนโครงการที่อปท.มีการแต่งตั้งภาคประชาชนเป็นกรรมการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานในโครงการที่แก้ปัญหาที่สำคัญเร่งด่วนของอปท.และมีรายงานผลการตรวจสอบ 1. โครงการตรวจสารปนเปื้อนในอาหาร 2. โครงการรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า 3. โครงการดูแลบำรุงรักษาท่อส่งน้ำแก้ปัญหาน้ำประปาไม่เพียงพอ จำนวนอปท.ที่สมัครเข้าร่วมในการประเมินรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีพ.ศ. 2566 โดยผ่านการแนะนำปรึกษาหารือ หรือได้รับการจูงใจให้สมัครจากอปท.พี่เลี้ยงได้แก่ 1. เทศบาลตำบลแหลมตะโนด 2. เทศบาลตำบลลำสิน 3. เทศบาลตำบลตะโนดด้วน ด้านความมั่นคงทางสังคม การป้องกันความรุนแรง และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน อปท.มีการจัดทำและดำเนินโครงการในการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ปราศจากความรุนแรงได้แก่ 1. โครงการบ้านสะอาดน่าอยู่น่าอาศัย ภายใต้โครงการพัฒนาระบบสุขาภิบาลในชุมชน ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 2. กิจกรรม Big Cleaning Day ตลาดเทศบาลตำบลควนขนุน 3. โครงการส่งเสริมบทบาทสตรี อปท.มีการจัดทำและดำเนินโครงการในการดูแลความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนได้แก่ 1. โครงการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตลาดสดเทศบาลตำบลควนขนุน 2. ตรวจสอบและซ่อมไฟฟ้าสาธารณะ 3. การตัดต้นไม้กิ่งไม้เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายกับประชาชนและไม่ให้ล้มทับบ้านเรือน ด้านประสิทธิผลในการบริหารงานและการควบคุมการทุจริต ร้อยละของโครงการตามแผนพัฒนาท้องถิ่นสามารถดำเนินการแล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์โดยเฉพาะโครงการที่ดำเนินการในปีงบประมาณ 2565 โครงการจากแผนการดำเนินงานปีงบประมาณ 2565 จำนวน 86 โครงการ ดำเนินโครงการแล้วเสร็จจำนวน 50 โครงการคิดเป็นร้อยละ 58.14 อพท.มีโครงการหรือกลไกในการตรวจสอบควบคุมการบริหารและดำเนินงานของอปท.ให้ปราศจากการทุจริตได้แก่ 1. โครงการสร้างเสริมความรู้ให้แก่ผู้มีหน้าที่เป็นคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง 2. จัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนการทุจริต 3. โครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมให้แก่คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการและพนักงานจ้างของเทศบาลตำบลควนขนุน ด้านนิติธรรมและคุณภาพของกฎระเบียบ จำนวนข้อบัญญัติเทศบัญญัติที่ออกหรือปรับปรุงโดยอปท.ในปีงบประมาณ 2565 ไม่มีการออกหรือปรับปรุงเทศบัญญัติในปีงบประมาณ 2565 จำนวนข้อบัญญัติเทศบัญญัติที่อปท.มีการบังคับใช้ข้อบัญญัติเทศบัญญัติที่เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม 1. เทศบัญญัติเรื่องการใช้น้ำประปา พ.ศ. 2543 ในเขต 2. เทศบัญญัติเรื่องการใช้น้ำประปานอกเขตเทศบาล พ.ศ. 2548 3. เทศบัญญัติเรื่องการกำจัดสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย พ.ศ. 2543 ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล อปท.มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารประชาชน Front Office ทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ มีการใช้เทคโนโลยีโดยใช้โปรแกรมแอปพลิเคชันสำเร็จรูป หรือผ่านโปรแกรมแอปพลิเคชันที่หน่วยงานอื่นพัฒนาให้ใช้ เทศบาลตำบลควนขนุน ใช้กระดานสนทนาในเว็บไซต์ เทศบาลตำบลควนขนุน www.kuankhanuncity.go.th ในการรับเรื่องราวร้องเรียน อปท.มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารงานภายใน Back Office ทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น 1. ระบบบันทึกบัญชีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ELAS 2. ระบบสารสนเทศเพื่อการวางแผนและประเมินผลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น e-Plan 3. ระบบการบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ GFMIS ด้านการบูรณาการการทำงานเชิงพื้นที่อปท.มีการดำเนินโครงการพัฒนาที่มีการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐอื่นๆในพื้นที่ 1. โครงการกำจัดขยะและฝังกลบขยะมูลฝอยดำเนินการร่วมกับเทศบาลเมืองพัทลุง 2. ศูนย์บริการแพทย์ทางเลือกดำเนินการร่วมกับโรงพยาบาลควนขนุน 3. โครงการควบคุมป้องกันภาวะโลหิตจาง จ่ายยาน้ำเสริมธาตุเหล็ก ดำเนินโครงการร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพัทลุง ศูนย์แพทย์ชุมชนเทศบาลตำบลควนขนุน อปท.มีการดำเนินโครงการพัฒนาที่มีการทำงานร่วมกับภาคเอกชน ประชาสังคม มูลนิธิ สมาคม องค์กรพัฒนาเอกชน หรือองค์กรระหว่างประเทศในพื้นที่ 1. โครงการการจัดการประชากรสุนัขจรจัดประเทศไทย ดำเนินโครงการร่วมกับมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอย 2. โครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน การจัดดอกไม้สดและดอกไม้ประดิษฐ์ ดำเนินโครงการร่วมกับกลุ่มพัฒนาสตรี 3. โครงการส่งเสริมอาชีพ การพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มสตรี ดำเนินโครงการร่วมกับกลุ่มพัฒนาสตรี 4. กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ดำเนินการร่วมกับกองทุนสวัสดิการชุมชนภาคประชาชน เทศบาลตำบลควนขนุน ขอขอบคุณครับ